ใครที่เป็นสายสมุดเส้นต้องมีเล่มนี้ติดไว้ในบัญชีนะครับ เป็นผีเสื้อแบบวินเทจนะครับ หน้าปก เห็นอะไรไหมครับ เขาเพิ่งเพิ่มตอน 9 เมษายนนี่เองครับ ผ่านไปไม่กี่วันมียอดขายแล้ว หน้าปกสวยมากเลย คุ้มค่ากับการซื้อครับ ตอนนี้ขายได้ราวๆ 44 เล่มแล้วนะครับ เพิ่งลง 9 เมษายนนี่เอง เดี๋ยวลองมาคูณกันดูครับว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 44 เล่มคูณค่าสมุดลงไป ตีเป็นเงินไทยคูณ 32 ตีเป็นเงินไทย 8,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเราได้กำไรเดี๋ยวมาลองคำนวณดูครับกำไรสัก 2 เหรียญตีเป็นเงินไทย 2,800 บาทนะครับเพิ่งลงไปเมื่อตอน 9 เมษาก็เริ่มมีรายได้แล้วครับ เล่มนี้ ควรมีติดบัญชีไว้กันนะครับ นี่ครับชี้เป้าไปเลย คู่แข่งยังน้อยอยู่เราต้องรีบนะครับ เขาเริ่มขายได้กันแล้ว ผมก็ได้ออกแบบปกเรียบร้อยแล้ว จะลงเหมือนกันครับ ปกผมแนวนี้เลย ด้านในก็เป็นลายเส้นแบบนี้เลย เป็นสมุดไปโรงเรียนเลยแบบนี้เลยครับ ไว้ใช้เขียนเราก็กดอัปโหลดเลยครับ กด create ครับ ง่ายๆครับเลือก paperback นะครับ บนเว็บไซต์ kdp ตัวนี้เราจะลงสมุดกัน หน้าต่างนี้เราก็ใส่รายละเอียดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรายละเอียดต่างๆ keyword ต่างๆ หมวดหมู่ ถัดไปก็จะให้เลือกไซส์สมุดนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ของเรา ถัดไปก็จะให้ใส่ราคานะครับ ว่าเราจะขายสมุดราคาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะคำนวณตัวเลขกำไรคร่าวๆให้เรานะครับ เมื่อเรากดเผยแพร่มันจะตรวจสอบสมุดเราประมาณ 72 ชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้นะครับ มันก็จะอนุมัติหารายละเอียดข้อมูลได้ที่ Google นะครับ หรือจะไปเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ เพื่อดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ